ใครที่ดูตัวอย่างใหม่ของ Across the Spider-Verse แล้วงงสงสัยว่าตัวอะไรวะทำไมมันเยอะจังเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าใครเป็นใครกันบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมดูมแบร์เนี่ยก็จะมานั่งเจาะลึกตัวอย่างของ Spider-Man Across the Spider-Verse ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน โดยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาจากการที่ผมแล้วก็ทีมของคุริสสมาคมผู้บังคับซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยแหกตาซูมดูกันแบบ CSI กันทุกเฟรมเลย ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็บอกกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ซีน zoom out ในโถงที่เป็นเหมือนกับฐานทัพลับอะไรบางอย่างของเหล่า Spider-Man จาก verse ต่างๆ เริ่มกันที่ 2 คนแรกเลยนะครับ ก็คือตัวละครจากภาคที่แล้วนั่นเองก็คือ Miles Morales Spider-Man กับ Ghost Spider Gwen จาก Into the Spider-Verse ในภาคก่อน ถ้ามองดูดีๆ ทางด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะเห็น Spider-Man คนที่ 3 นะครับ นั่นก็คือ Spider-Man ในชุด Velocity Suit ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในเกม Spider-Man ของ Insomniac ซึ่งเขาเนี่ยกำลังยืนคุยกับ Spider-Man อีกคนนึงอยู่จากจักรวาล Animation Ultimate Spider-Man ที่ฉายลงบนทีวีมาก่อนในช่วงปี 2012 คิดว่าเพื่อนๆ น่าจะเคยผ่านตาได้ดูเวอร์ชันนี้กันบ้างแล้ว ต่อมานะครับทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็น Spider-Man ในชุดของ Future Foundation เอกลักษณ์เนี่ยก็ดูง่ายๆนะครับก็คือชุดสีขาวแล้วก็มีตาสีดำลายคาดสีดำชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ Spider-Man ใส่ในช่วงที่ทำงานกับ Fantastic Four ในหัว Future Foundation มูลนิธิแห่งอนาคตของบ้านริชาร์ดที่คอยช่วยเหลือผู้คนในอวกาศแล้วก็มิติต่างๆ โดยชุดนี้เนี่ยก็สร้างจาก Unstable Molecule จากความช่วยเหลือของ Reed Richards นั่นเอง ถัดมาทางซ้ายที่นั่งอยู่เนี่ยจะเป็น Spider-Man ในชุดช่วง Big Time ที่ปกติเนี่ยจะเป็นโหมด Stealth เนี่ยจะเป็นไฟนีออนสีเขียว แต่ว่าพอเป็นโหมดสีเหลืองแบบเนี้ยก็จะเป็นโหมดกันกระสุนหรือว่า Bulletproof ที่ใช้ต่อสู้กับ Massacre ในช่วง No One Dies นั่นเอง ต่อมานะครับทางขวาที่นั่งด้วยกันเนี่ยก็คือ Spider-Man Armor Suit ที่เป็นชุดคลาสสิกโผล่มาให้เราเห็นเป็นของเล่นเป็น skin ในเกมบ่อยๆ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะมีการ redesign เล็กน้อยในการเพิ่มสีทองแดงเข้าไปให้ดูปังๆ และเตะตาขึ้นกว่าเดิมสองคนทางขวานี้นะครับก็คือ Spider-Man คู่หูจากเกม Spider-Man ของค่าย Insomniac ที่ลงบน PlayStation นั่นเอง โดยที่มาเป็นแพ็คคู่ Peter Parker แล้วก็ Miles Morales ซึ่งกำลังจะมีเกมภาค 2 ออกมาเร็วๆนี้ด้วยสำหรับ Spider-Man คนที่ 10 นะครับ ทางด้านซ้ายบนเนี่ยเราก็จะเห็น Spider-Man จาก Marvel Manga Verse ซึ่งเป็น Peter Parker ที่เป็นนินจาผู้สืบทอดคนสุดท้ายของตระกูลแมงมุม จะสังเกตเห็นเอกลักษณ์ของตัวนี้ได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเป้ที่แบกอยู่แล้วก็ผ้าพันมือ แล้วก็เหมือนกับว่าท่าทางการเดินเนี่ยก็จะล้อการวิ่งของนารูโตะอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ในซีนถัดไปนะครับเราจะได้เห็น detail ของตัวละครนี้มากขึ้น ต่อมานะครับก็คือ Spider Cop จาก Earth 19119 ซึ่งถ้าใครเล่นเกมภาค PlayStation เนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกับมุกตลกนี้ดี แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแค่มุก มันมี Spider-Man ร่างตำรวจเนี่ยอยู่จริงๆใน verse ใด verse หนึ่ง เยื้องไปทางขวานะครับก็คือ Spinneret และ Spiderling จาก Earth 119 ซึ่งจะอยู่ในเล่ม Renew Your Vows นะครับในโลกที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์และแมรี่เจนเนี่ยแต่งงานกันแล้วก็มีลูกชื่อแอนนี่ตัวแมรี่เจนเองเนี่ยที่ต้องการจะปกป้องตัวเองแล้วก็ลูกจากเหล่าร้ายนะครับเธอก็เลย เอาชุดของหน่วยชิลเนี่ยมาใส่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ชื่อว่า Spinneret และออกปฏิบัติการพร้อมกับลูกสาวในชื่อ Spiderling กลายเป็นครอบครัวฮีโร่เต็มตัว แล้วก็ทางด้านล่างนะครับ Lady Spider Mabel Riley จาก Earth 803 นะครับที่ป้าเมย์เนี่ยได้กลายเป็น Spider-Man แทน ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้เนี่ยก็คือหน้ากากที่เป็นเหมือนกับหน้ากากนักบิน แล้วก็แขนกล4อันด้านหลังของเธอ ส่วนคนที่เธอเดินอยู่ด้วยข้างๆเนี่ยก็คือ Spider-Man คนที่ 15 Webman จาก Earth 57780 นะครับซึ่งเป็นร่างโคลนของ Spider-Man ที่ถูกสร้างโดย Dr. Doom โดยการใช้อุปกรณ์วิเศษที่เรียกว่ากระจกฝาแฝดในการสร้างตัวปลอมขึ้นมา ตัวปลอมที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะตรงข้ามกับตัวจริงทุกอย่างเลย Spider-Man ที่ฉลาดเนี่ยก็จะกลายเป็นเว็บแมนที่ค่อนข้างจะซื่อบื้อนะครับอารมณ์คล้ายๆกับบิซาโลแล้วก็ซูเปอร์แมนนั่นเอง ใกล้ๆกันเลยนะครับก็คือ Undie Spider-Man หรือว่ามนุษย์แมงมุมในชุดชั้นในนั่นเอง ซึ่งเป็นชุดที่ใช้ในภารกิจฮาๆในเกม PlayStation นั่นเอง ต่อมาไกลๆทางด้านขวานะครับจะเห็น Spider-Man ที่เป็นชุดสีเขียวๆเนี่ยเป็นชุดตอน Fear Itself ที่สร้างจากเทคโนโลยีเวทมนต์ของแอสการ์ดในการสร้างชุดขึ้นมาต่อสู้กับเขาเทพแห่งความกลัวที่จ้องจะยึดครองมิดการ์ด ถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดคลาสสิกนะครับก็คือ Bombastic Bagman ชุดสุดฮาที่เป็น skin ในเกมมาตลอดเลย เป็นตอนที่ Spider-Man เนี่ยเอาชุดที่โดน symbiote คลุมไว้เนี่ยมาให้ Reed Richards ช่วยวิเคราะห์ดู เลยต้องมาขอชุด Fantastic Four เนี่ยไปใส่แทนก่อน พร้อมกับหน้ากากถุงกระดาษที่ใช้แก้ขัดในตอนที่ไม่มีชุด ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยน่าจะปรับให้เป็น verse ของตัวเองไปเลย เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ชุด Fantastic Four อยู่ แต่ว่ายังมีไอถุงกระดาษที่เป็นเอกลักษณ์อยู่นะ รวมไปถึงอาจจะเป็นเพราะว่าทางโซนี่เนี่ยไม่ได้ถือลิขสิทธิ์ของ Fantastic Four อยู่ทำให้ไม่สามารถใช้ชุดนี้ได้แบบเต็มๆ ตัวละครถัดมานะครับที่เป็น Spider-Man แบบเปิดผมอยู่เนี่ยก็คือกัปตัน Spider Flash Thompson จาก What If เล่ม 7 ในปี 1977 ซึ่งเป็นจักรวาลที่ The Flash เนี่ยมีพลังแทนปีเตอร์ปาร์เกอร์และกลายเป็นฮีโร่กัปตัน Spider คนที่ 20 ที่เราเห็นไกลๆเนี่ยก็จะเป็น Spider-Man ในชุดโปสเตอร์ของ Homecoming ที่มีแจ็คเก็ตสีเหลืองแล้วก็นอนพักผ่อนอยู่นั่นเอง ถัดมาทางขวานะครับก็จะเห็นเป็น Spider-Man Werewolf ร่างมนุษย์หมาป่าจาก Earth 7085 ที่ปีเตอร์เนี่ยติดเชื้อมนุษย์หมาป่าแล้วก็ไล่แพร่กระจายเชื้อมนุษย์หมาป่านี้ไปทั้งโลก ซึ่งไอ้ verse เนี่ยจะเป็นการล้อกับ Marvel Zombies นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะปรากฏตัวในเล่ม Marvel Zombies vs Army of Darkness ในเล่มที่ 5 คนถัดมานะครับก็คือหน้าเดิมเลย Spider B Parker จากภาคก่อนที่ครั้งนี้เนี่ยเขากลับมาพร้อมกับเป้ทารกสำหรับคุณพ่อด้วย แสดงว่าหลังจากจบภาคที่แล้วไปเนี่ยคุณ Spider B Parker เนี่ยคงจะไปคืนดีกับเมรี่เจนแล้วก็อาจจะแต่งงานมีลูกกัน ซึ่งใน concept art ที่ปล่อยออกมาเนี่ยเราก็จะไปได้เห็นเมเดย์ปาร์เกอร์ลูกสาวของเขาด้วย คนถัดมานะครับก็คือคนที่ท่าทางจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทเยอะในภาคนี้ก็คือ Spider-Woman หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ดีๆกลายเป็นคนดำหรืออะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นการรวม Spider-Woman 2 คนเข้าด้วยกันนะครับก็คือ Valerian the Librarian จาก Earth 57780 หรือว่า Spider-Woman คนแรกนั่นเองจากเล่ม Spidey Super Story เล่ม 11 ซึ่ง Spider-Woman คนแรกในประวัติศาสตร์คนนี้ก็ถูกหลงลืมกันไป แล้วก็ได้กลับมาผสมผสานกับ Jessica Drew Spider-Woman เวอร์ชันที่หลายๆคนรู้จักดีในช่วงชุดที่เธอท้องแล้วก็ทำงานเป็นนักสืบอยู่นั่นเอง ต่อไปนะครับในซีนที่เหล่ากองทัพ Spider-Man เนี่ยกำลังต่อสู้กับ Miles Morales นะครับเราก็จะได้เห็น Spider-Man คนที่ 24 นะครับ Scarlet Spider Ken Parker ที่เป็นร่างโคลนของปีเตอร์ซึ่งเขาเนี่ยก็เคยเป็นตัวโกงมาก่อน แต่ว่าภายหลังก็ได้กลับใจกลายเป็น anti-hero ในชื่อ Scarlet Spider สืบทอดต่อจากเบนไลลี่โคลนที่เป็นคนดีนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆอ่านหนังสือ Spider-Man เยอะๆเนี่ยก็จะรู้ว่าโลกของ Spider-Man เนี่ยแม่งมีโคลนเต็มไปหมดเลยนะครับหลากหลายเวอร์ชันมาก คนถัดมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มาจากภาคเกมเหมือนกัน แต่เป็นเกมในภาค PlayStation 1 ที่มาเป็น polygon เลยนะครับจะเห็นได้ทางซ้าย ต่อมาทางด้านล่างซ้ายนี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดๆเลยนะครับสำหรับ Superior Spider-Man จากตอนที่ Dr. Octopus เนี่ยได้ยึดร่างของปีเตอร์ปาร์เกอร์ไปและได้กลายเป็นฮีโร่คนใหม่ที่โหดขึ้นและแยบยลขึ้นมากกว่าเดิม ส่วน Spider-Man 6 แขนนี้นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะเป็นการใช้ตัวทารันทูล่าที่เป็น Spider-Man 6 แขน หรือว่าจะใช้ปีเตอร์ปาร์เกอร์จาก Earth 92100 ที่กลายพันธุ์แล้วก็แขนงอกออกมาเพราะการหาทางรักษาลบพลังของตัวเองที่ผิดพลาด เพราะว่ากันตามตรงเนี่ยไอ้ Spider-Man 6 แขนเนี่ยมีหลายตัวมากนะครับเพราะฉะนั้นผมจะนับเป็นแค่ตัวเดียวไปก่อนละกัน ส่วนคนถัดไปนะครับก็คือ Black Suit Spider Girl Mayday Parker ที่อันนี้เนี่ยไม่ใช่ชุด symbiote นะครับเป็นแค่ชุดสีดำเฉยๆ จากการที่ชุดเก่าเธอพังไปเนี่ยเธอก็เลยเปลี่ยนมาใส่ชุดสีดำแทน แล้วก็คนที่ 29 นะครับ Spider-Woman Jessica Drew ในชุดคลาสสิกแดงเหลืองเปิดผมของเธอนั่นเอง จากนั้นเราก็จะเห็นแวบๆ คนที่ 30 นะครับก็คือ Spider-Man ในชุด Homecoming แบบปกติ และ Original Armor Spider-Man ในแบบคลาสสิก ต่อมาก็จะเป็นคนที่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของ Iron Ikeman จาก Earth 31411 หรือว่าเป็นดีไซน์ชุด Mark 3 จากตอน End of Earth เพราะว่าไอ้ส่วนเกราะเนี่ยมันหน้าตาคล้ายๆกัน แต่ผมว่าไม่คนใดก็คนหนึ่งเนี่ยแหละ ส่วนทางขวานะครับก็คือเจ้าลิง Spider Monkey Peter Parker Earth 8101 หรือว่า Marvel Ape Verse นั่นเองที่ฮีโร่ทุกคนเนี่ยเป็นลิง แล้วก็ Spider-Man พุงพลุยเนี่ยก็จะมาจาก Earth X Peter Parker Earth 9997 ที่เกษียณจากการเป็นฮีโร่ไปพักใหญ่ทำให้ลงพุง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวจากปกพิเศษในอดีตเช่นกันที่เป็นปก Spider-Man อ้วน คนถัดไปทางขวานะครับ คนที่ 35 ก็คือ Canadian Spider-Man ที่ redesign ไปเยอะมากจาก comic จากการที่ใน comic เนี่ยจะเป็นแค่ตาใบเมเปิลตรงอกใช่ไหมแต่ว่าสีอ่ะก็ยังเป็นสีของ Spider-Man อยู่ แต่ถ้าคุณดูดีๆเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เป็นสีแดงขาวแบบธงแคนาดา แล้วก็ลายเนี่ยจะเป็นลายใบเมเปิลนะครับพร้อมกับ hood กันหนาผมเลยคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น Canadian Spider-Man แต่เป็นเวอร์ชั่นที่ redesign ให้ดูมีความเป็นแคนาดามากกว่าเดิมอีก คนต่อไปคนที่ 36 นะครับก็คือ Spider UK William Braddock หรือว่ากัปตันบริเตนนั่นเอง ที่ใน Earth 883 เนี่ยเขาไม่ได้เป็นกัปตันบริเตนแต่ว่ามาเป็น Spider-Man แทน ส่วนคนนี้นะครับเป็น Spider-Man จากแอนิเมชันที่ชื่อว่า Spider-Man Unlimited จากปี 1999 พร้อมกับชุดที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือผ้าคลุมใยแมงมุมเนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากๆ แล้วก็คนที่ 38 นะครับผมขอย้อนกลับไปหน่อยเพราะว่าเพิ่งมานึกขึ้นได้ตอนนั่งทำวิดีโอนะครับก็คือ April Parker จาก Earth 982 ในชุดสีฟ้าดำที่ได้รวมกับซิมบิโอตแล้วก็กลายเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเมแฮม คนที่ 39 นะครับ Spider-Man จากปี 2099 มิเกลโอฮาร่าซึ่งน่าจะเป็นตัวหลักแน่นอน เพราะว่าได้ออสการ์ไอแซคเนี่ยมาพากย์เสียงในอดีตนะครับเขาเคยเป็นนักวิจัยของ Alchemax ที่หาทางที่จะสร้าง DNA ที่มีพลังของปีเตอร์ปาร์เกอร์แต่ว่าเพราะการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยทำให้ DNA ของตัวเขาเองเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็ได้พลังแมงมุมที่แตกต่างจากของปีเตอร์ไปแทน ในเรื่องย่อเนี่ยเขาจะเป็นผู้นำของกลุ่ม Spider-Man ข้ามจักรวาลนี้ ซึ่งต้องบอกว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ดังแล้วก็มี fanboy ล้นหลามมากๆ ทีนี้ผมก็อยากจะเก็บตกสุดท้ายนะครับอีก 3 คนที่ confirm แล้วว่าจะมาแน่นอน แต่ว่าเรายังไม่เห็นกันก็คือ Spider India จากแดนพาราตะที่เป็น Spider-Man เวอร์ชันเกิดขึ้นในมุมไบแทน ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้ชื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์นะ แต่เป็นชื่ออินเดีย ซึ่งผมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามันอ่านออกเสียงยังไง อ่านประมาณว่าแบบภาวิทภาพกะอะไรประมาณนั้นนะครับผมว่าไม่รู้เหมือนกันว่าภาษาอินเดียมันออกเสียงยังไงเนาะแล้วก็อีกคนนึงก็คือ Spider-Punk โฮบัตบราวน์แมงมุมพังล็อกที่เป็นแกนนำประท้วงจากเกาะอังกฤษนั่นเอง ซึ่งคนนี้เนี่ยก็จะได้ให้เสียงโดยแดเนียลคาลูยาจาก Get Out นั่นเองนะครับ แล้วคนสุดท้ายนะครับ Spider-Man ทาคุยะที่เป็นซีรีส์โทคุคัตสึจากญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้รับการ confirm จาก Twitter แล้วว่ามีในภาคนี้แน่นอน แต่ว่ายังไม่โผล่ออกมาให้เราเห็นในตัวอย่างนะครับ หวังว่าเราจะได้เห็นหุ่นรบลีโอพาดอนของ Spider-Man ด้วย ก็เท่านี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ 42 ไอ้แมงมุมที่ เราพอจะสแกนออกมาได้จากตัวอย่าง ถ้ามีขาดใครไปบ้างเนี่ยก็บอกกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆ อยากเห็นไอ้แมงมุมคนไหนมากที่สุดในหนัง ถ้าสมมติว่าแบบเลือกได้ในการเอาคนนี้มาโผล่ในหนัง หรือว่าเอาจะเอาตัวที่ไม่รู้อยู่แล้วว่ามีก็ได้นะ อยากให้เพื่อนๆมาแชร์กันผมอยากรู้สำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะจบเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ฟังกันนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์เนี่ยก็ขอให้ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วย Goodbye and good night ครับทุกคน